เมามันกันง่ายอ๋อ สองตัว
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
ไปลุย
ตัว บวกครับ
ชั้นสองต้องมีตั๋วขึ้นไปชั้นสองแน่
ไปแล้ว
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไปแล้ว เฮ้ยข้างนอกก็มียิง
ข้างนอกตัวไกลตรง
น็อกหนึ่ง
airdrop นู่นน่ะดิ
มีเนี่ยสองตัว
บนชั้นสองชั้นสองหมูขว้างระเบิดขึ้นไปชั้นสองซ้ายมือ ชั้นสองซ้ายมือ
แล้ว ยิ้มเลยยิ้มเลย
Yes โอ้ย โคตรทีมมหาการโหดแท้
ของนักง่าวโอ้ บอกสามบอกสาม
แชทกันให้พอใจเลยเพราะหนุ่มน้อยงะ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 
บวกกันปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊ม
งะ
ยิ่งก็สงครามอ้าวโอ้ยิงกัน เอาไอ้ดอก วิ่งไปยิง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ซ้าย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 อีกหลบเนินหลบเนินดิ
บนหน้ามึงเนี่ย
หลบเนินดิไอ้เหี้ยให้กูลงก่อน
ปุ่นเด็ดเด็ดมาแล้ว รถใช้อย่างเดียว
ทำไมไอ้เต้นเต้นกูไม่มีวะ
กูลื
เกิดรูปหน้ายิ้มไงมึงไม่เปิดหรือเปล่า
มไปว่ากูถือมินิ 14
เปิดแล้วนะ
ลืมไปว่ากู
ระวังตัวเลาะขวาขึ้นมา เลาะขวาเลาะซ้าย ให้อยู่ขอบแต่แต่เลยเนี่ยโซนกินห้าเกิ่งตัวแต่เลือดมันลดมาได้เนอะ
เอาหินบางเนี่ย
นั่นเหรอรถมาคิงอ่ะ
BL มาตัว ต้นไม้บนพุ่น
Marked a location.
อ๋อหาล่าละ
เพื่อนมี รถมันตั้งหลัง
ซ้ำเร็ว เยี่ยม
เหรอ
เพียบเฮ้ยมาแล้วตั้งหลังตั้งหลังตั้งหลังเข้าใจที่เก้าที่เก้า ตีนมีในนี่ในถ้ำ
อืม อืม ว่าแล้วได้ทำเนี่ย ครับ
ให้ขับรถไปเข้าซ้าย
เข้าชาติบ้านอย่างเดียว
เข้าขอบวงซ้ายให้ขับรถไปเข้าขอบวงตะไก่ฝั่งตรงข้ามกับมัน คิงอยู่เนี้ยคิงอยู่เนี้ยแยกกันเลย
ว่าโมกแอร์ดรอป หลังมาหิน
ยิงเหมือนแม่นนี่ว่า
หลังมาหินก้อนหน้าครับ
ยิงแฮปตายคิงก็ต้องโดนกับวะ
เพื่อนมันอยู่ที่ชั้นบนปะ
นี่โหล่นมาหน้าฮะนี่
กำลังเข้า มาเนี่ย
Mark the location.
มาหิน ได้อยู่ได้อยู่
ยิงแม่งเลือดสะเด็น
AW ยิงไม่โดนมันก็ต้องโดนมินิ14สิครับแปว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 แหว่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  จุบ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 
เอาไปคูณหก